รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจด้วยพร้อมๆกันที่เราสามารถขึ้นมายืนเป็นที่หนึ่งของโลกทำตามความฝันได้จริงๆคือตัวงานวิจัยเนี่ยต่อเนื่องมาจากประสบการณ์ที่หมอเจอคนไข้ตอนที่เข้าไปเรียนเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยหมอก็เลยไปค้นคว้าอย่างละเอียดหมอนำไปนำเสนอที่เวทีโลกแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกลับมาตอนนี้ก็คือทำมา commercialize คือออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จริง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการไทยสปิริต รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับไทยสปิริตกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อาจจะเห็นปั้นดูแปลกตาไปนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็นโยบายรัฐตอนนี้ค่ะ ที่ให้เราสวมแมสกันตลอดเวลานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ถ้าใครที่มี plan อยากไปเที่ยว แต่ยังไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ เบื่อความวุ่นวาย เบื่อควันรถ อยากออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ปั้นแนะนำที่นี่เลยค่ะ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดเล็กๆ ใกล้กรุงที่สามารถเดินทางมาแบบเช้าเย็นกลับได้เลยค่ะ หลายๆ คนอาจจะมองข้ามจังหวัดเล็กๆ อย่างนนทบุรีไป แต่ปั้นอยากจะบอกค่ะว่า นนทบุรีก็มีแหล่งความงามซ่อนอยู่เพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม หรือแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน แล้ววันนี้ปั้นจะพาทุกคนไปท่องเที่ยว และชมความงามของจังหวัดนนทบุรีแบบ one day trip กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน ปั้นขอมาไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลกันก่อนนะคะ วัดกู้เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดดเด่นด้วยศิลปะแบบมอญ ชื่อนี้ได้มาจากการกู้พระศพของพระบรมราชเทวี อัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และซากเรือจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเรือพระที่นั่งล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา ปีพ.ศ. 2423 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นตำนานวัดพระนางเรือล่มอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินมานั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ไหว้พระชมความงามของพระตำหนักพระนางเรือร่มกันไปแล้ว ปันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ตามปันไปกันเลยค่ะ นนทบุรีเป็นเมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านทั้งจังหวัด มีคูคลองขนาดต่างๆ เชื่อมโยงกันคล้ายกับใยแมงมุม และเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสุดฮิตใกล้กรุงเทพมหานคร ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายสไตล์ ที่ตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันแถมยังสามารถเดินทางได้สะดวกอีกด้วยค่ะ มานนทบุรีสิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คงจะเป็นเกาะเกร็ดใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ปั้นพาคุณผู้ชมมาที่เกาะเกร็ดนั่นเองค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ จุดเด่นและเสน่ห์ของเกาะเกร็ดก็คือการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชน ที่คนที่นี่ยังคงรักษาความงามทางด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่น เอาไว้ให้เราได้เห็นกันค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะนั่นเองค่ะ พร้อมจะออกเดินทางกับป้าเลี้ยงคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ อีกหนึ่งความงามและเป็นแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้คือที่นี่เลยค่ะศาลากลางหลังเก่าจังหวัดนนทบุรี ที่นี่เนี่ยเป็นอาคารไม้สักเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ในเบรกนี้ปั้นได้พาคุณผู้ชมมาชมความงามของจังหวัดนนทบุรีมาพอสมควรแล้ว แต่ที่นนท์แห่งนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียว แต่ยังมีแพทย์หญิงผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม ที่ได้รับรางวัลนักประดิษฐ์หญิงของโลกปี 2019 อีกด้วยค่ะ แต่ปันก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่า เป็นแพทย์หญิงด้านความงาม แล้วมารับรางวัลนักประดิษฐ์หญิงได้ยังไง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในเบรกหน้าเลยค่ะ
ค่ะ อยากจะถามคุณหมอว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยคืออะไรคะ
ก็อยากถามคุณหมอว่า ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนทำไมถึงคิดค้นนวัตกรรมชะลอวัยนี้ขึ้นมาครับ
ผลิตภัณฑ์ของหมอต่างจากตัวอื่นยังไงคะ
ถ้าอยากเรียนด้านนี้ยากไหมครับ
บุคคลสำคัญของเราในเทปนี้คือ คุณหมอแนนซี่ แพทย์หญิงพรศยาพัฒน์ลิขิตธรรมกูล แพทย์หญิงผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณความงาม และเวชศาสตร์ชะลอวัย และยังเป็นผู้คิดค้นและวิจัยนวัตกรรม ที่คว้ารางวัล 7 รางวัล จากงานนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์แห่งสหภาพยุโรป ปี 2019 ที่ประเทศโรมาเนีย พร้อมทั้งยังต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยแบรนด์คนไทย ไปสู่สากลอีกด้วยค่ะ วันนี้ปันจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเส้นทางการวิจัยนวัตกรรมการชะลอวัยนี้ และการยกระดับผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทยกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงคลินิกของคุณหมอแนนซี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอด้านในกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
วันนี้หมอไม่อยู่ใช่ไหม อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะน้องปั้นค่ะจากรายการไทยสปิริตที่วันนี้เรานัดกันค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณหมอยุ่งอยู่ไหมคะ
ไม่ยุ่งค่ะ
ค่ะถ้างั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะน้องปั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอแนนซี่เกิดแล้วก็โตที่จังหวัดนนทบุรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องปั้นเรียกได้ว่าเป็นคนนนทบุรีตั้งแต่กำเนิดเลยทีเดียว
อยู่นนทบุรีตั้งแต่เด็กจนโตเลยแบบนี้คุณหมอลองเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ป๊าป๊ามามานะคะของคุณหมอเนี่ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะก็ขายของอยู่ในตลาดโตในตลาดมาเลยนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของมาเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นก็เข้าไปเรียนที่เตรียมอุดมศึกษานะคะที่พญาไทแล้วก็ต่อจากเตรียมอุดมเนี่ยหมอก็เข้าเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็คืออยู่หอที่กรุงเทพก็อยู่กรุงเทพมาโดยตลอดจนเรียนจบค่ะน้องปั้น
ค่ะ อืม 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 ค่ะ แบบนี้คุณหมอมีความฝันในวัยเด็กไหมคะว่าแบบตอนเด็กๆเราอยากเป็นอันนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนเด็กก็ยังไม่มีความฝันที่แน่ชัดเนาะแต่ด้วยความคุ้นเคยที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยขายของมาตั้งแต่เด็กนะคะก็เลยชอบขายของพอถึงเราเรียนมปลายปุ๊บตัวหมอเองเนี่ยตอนนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเรียนจบม.6 แล้วอะค่ะก็จะลาออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ
อืม อืม
หมอก็ไปบอกป๊าป๊าว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาค้าขายต่อนะจากป๊าป๊าเดี๋ยวจบม.6
ค่ะ
ก็จะไม่เรียนละเดี๋ยวออกมาค้าขายคุณพ่อก็เลยบอกว่า
ค่ะ
อย่ามาค้าขายเลยเพราะว่ามันลำบากเหมือนป๊าป๊าใช่
เหนื่อย
ให้เรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ แล้วมีความคิดที่อยากเป็นหมอตอนไหนคะ
ตอนนั้นก็คือช่วงประมาณม.ปลายเนาะเรียนเตรียมอุดมอ่ะแล้วมันเครียดมากแล้วหมอก็เป็นสิวเยอะนะคะเป็นสิวเยอะจนโดนเพื่อนล้อเลยอะว่าแบบเป็นหน้าสิวผิวหลุมดวงจันทร์อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้ยอืมค่ะ
หมอก็เลยเสียใจมากก็เลยบอกที่บ้านว่าให้ช่วยพาเราอะไปรักษาสิวหน่อยพอไปรักษาปุ๊บเราดีขึ้นสภาพจิตใจเราก็ดีขึ้นด้วยก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าถ้าเราได้เป็นหมอนะเราก็อยากมาเป็นหมอผิวหนังแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งวันเป็นวันที่เขาเรียกว่าวันวัดดวงน้องปั้นก็คือช่วงสมัยหมอเนาะยังเป็น
อืม ค่ะ
entrance อยู่ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะก็คือทุกคนสอบพร้อมกันหมดเลยประกาศผลพร้อมกัน
ถูกต้อง ถูกต้องทั้งประเทศเราก็เลยวัดใจว่าถ้าได้ติดก็คือเรียนแต่ถ้าไม่ติดเราก็จะมาบอกป๊าป๊าว่า
ค่ะ ก็เรียน ค่ะ อ่าไม่ติดนะ
เราเอ็นไม่ติดนะเดี๋ยวเราจะออกมาค้าขายตอนนั้นเป็นช่วงวัดดวง
อืม ผลปรากฏว่าติดหมอจุฬาค่ะ
ผลปรากฏว่าติดหมอค่ะน้องปัน
moment ที่ไปบอกที่บ้านว่าเราติดหมอแล้วนะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากค่ะป๊าป๊ามาหมอเนี่ยก็แบบดีใจวันนั้นไม่ต้องกินข้าวเลย
ค่ะ <laughs> กินข้าวไม่ลงอิ่มใจแล้วตอนนี้
ใช่ หมอก็โชคดีได้ติดหมอก็เลยได้เรียนหมอจุฬากลายมาเป็นหมอผิวหนังจนถึงทุกวันนี้ค่ะน้องปั้น
ค่ะ อืมแล้วบรรยากาศตอนเรียนหมอกับตอนที่เรียนมัธยมต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะเรียนม.ปลายเราว่าหนักแล้วค่ะแต่พอมาเรียนหมอจุฬาเนี่ยความคาดหวังตอนแรกเราคิดว่ามาเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยจะเป็นวัยที่มันสนุกสนานรับน้องได้ใช้ชีวิตใช่ไหมเหมือนคณะอื่นปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยการที่เรามาเรียนหมอเนี่ยเหมือนเราจะต้องเติบโตอย่างรวดเร็วอะนะเพราะว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบสูง
ค่ะ อืม ได้ใช้ชีวิต ค่ะ ค่ะ อืมมีความรับผิดชอบ หลังจากที่คุณหมอแนนซี่เรียนจบแพทย์แล้วคุณหมอก็ต่อเฉพาะทางด้านผิวหนังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องปั้น
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอได้แรงบันดาลใจหรือได้ไอเดียอะไรมาบ้างไหมคะ
ตอนที่หมอเรียนหมอนะคะก็มีคำพูดหนึ่งของอาจารย์นะคะที่ประทับใจหมอแนนมากเลยแล้วก็
ค่ะ
หมอได้เอามาใช้ในแนวทางในการรักษาคนไข้ด้วยนั่นก็คือว่าเชื่อไหมคะว่าคนที่มีผิวหนังปกติเนี่ยจะเหมือนคนที่สวมมงกุฎอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะน้องปั้น
อืม อืมค่ะ
โดยที่เจ้าตัวหรือคนปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นแต่ว่ามงกุฎเนี่ยจะมองเห็นโดยคนที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังแปลความหมายว่าเนื่องจากคนที่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยเขามีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีและมีภาวะที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
กระทบต่อจิตใจหมอเคยไปสัมภาษณ์เขาก็จะบอกว่าเขายอมแลกทุกอย่างเลยในชีวิต
อืม
เพื่อที่ต้องการจะมีผิวหนังที่ปกติเหมือนคนทั่วไปเท่านั้นเอง
นึกถึงอย่างช่วงที่ปั้นเป็นสิวเยอะๆหรือว่าช่วงที่คุณหมอเคยเป็นสิวมาก่อนเราก็จะมองเห็นมงกุฎของคนที่ผิวสวยถูกไหมคะ
ใช่เลย ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะ
หลังจากที่คุณหมอเรียนจบเฉพาะทางเรื่องผิวหนังแล้วได้ข่าวว่าคุณหมอเรียนต่อเลเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องปั้น
ที่ต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะช่วงนั้นที่หมอจบเนี่ยเป็นยุคบูมของเลเซอร์พอดีนะคะแล้วหมอก็เลยต้องการที่จะศึกษาชอบแบบรู้ลึกรู้จริงนะคะหมอก็เลยบินไปเรียนต่อที่
อืม ค่ะ
Harvard Medical School นะคะกับศาสตราจารย์ร็อกแอนเดอร์สัน
อืม ค่ะ
ท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อทางด้านเลเซอร์เลย
แล้วพอกลับมาเป็นคุณหมอที่เลเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็
เล่าเรื่องราวให้ฟังได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เราก็กลับมาทำงานต่อเนาะทีนี้พอเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเป็นคนไข้ของหมอเองนะคะดูแลตัวเองเป็นประจำนะคะดูอ่อนกว่าวัยทีนี้พอทำมาเรื่อยๆนะคะประมาณ
ค่ะอืม ค่ะ
1-2 ปีนะคะปรากฏว่าปัญหาที่พี่เขามีเนี่ยเลเซอร์มันเริ่มจะเอาไม่อยู่ละอาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะในรอบนี้ใช่อาจจะต้องมีจิ้มกันนิดนึงนะคะกลุ่มโบท็อกฟิลเลอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็บอกหมอว่าโอเค
อื่นๆ ค่ะ ต้องอ๋อ
เดี๋ยวเขากลับไปคิดก่อนแล้วปรากฏว่าเขาก็หายไป3เดือนเลยค่ะน้องปั้น
ค่ะ
กลับมาเจอกันอีกทีคือหน้าตึงแล้ว
โอ้
ริ้วรอยไม่มีแล้วหมอก็เลยถามว่าพี่เขาไปฉีดที่ไหนมาคะอุ้ยพี่ไม่ได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากไปทานพวกอาหารเสริมมา
ฟู อืม ค่ะ
หมอเลยรู้สึกจุดประกายมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ยไอ้พวกกลุ่มอาหารเสริมเนี่ยสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ขนาดนี้ได้จริงๆมันคืออะไรมันเป็นยังไงตอนนั้นหมอก็เลยได้เริ่มศึกษาต่อเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมเกี่ยวกับศาสตร์ชะลอวัย
อืม ค่ะ อื
นะคะเลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทต่อทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย
ม อ๋อ
รวมถึงสอบ American Board ทางด้านชะลอวัยต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะคุณหมอแนนซี่ปั้นเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเวชศาสตร์ชะลอวัยคุณหมอช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะคะน้องปั้น
ได้เลยค่ะ
เวชศาสตร์ชะลอวัยนี่ก็คือเป็นศาสตร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจนนาทีสุดท้ายของชีวิต
อืม
นะคะก็คือไม่ใช่แค่เรื่องของผิวพรรณอย่างเดียวเราจะเน้นในทางป้องกัน
อืม
ก่อนที่จะมารักษานะคะสวยแบบน้องปั้นสวยยังไงให้สวยอย่างนั้นป้องกันและก็ชะลอไว้ให้ได้นานที่สุด
อืม แล้วพูดถึงเรื่องของงานวิจัยของคุณหมอบ้างดีกว่าค่ะคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นมายังไงบ้าง
คือตัวงานวิจัยเนี่ยต่อเนื่องมาจากประสบการณ์ที่หมอเจอคนไข้ตอนที่เข้าไปเรียนเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยหมอก็เลยไปค้นคว้าอย่างละเอียดขบวนการตามธรรมชาติในร่างกายของเราเนี่ยเขาจะต้องใช้เซลล์ที่สร้างคอลลาเจนค่ะน้องปั้นที่ชื่อว่าเซลล์ไฟโบบลาสต์เซลล์นี้นะคะมันจะเหมือนแม่ครัว
ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะคะที่คอยปรุงคอลลาเจนออกมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งวัตถุดิบที่ร่างกายเราใช้จริงๆในการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มกรดอะมิโนนะคะที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
proline complex นะคะถ้าแม่ครัวเราคนนี้เนี่ยอยู่ในผิวหนังเขาก็จะสร้างออกมาเป็นเส้นใยที่อ่อนนุ่มแต่ถ้าแม่ครัวเราเนี่ยอยู่ในกระดูกนะคะแม่ครัวเราก็จะเอาเส้นใยคอลลาเจนออกมาเนี่ยเรียงกันเหมือนอิฐบล็อกนะคะแล้วก็จะมีพวกวิตามินดีแคลเซียมแมกนีเซียมแร่ธาตุต่างๆเหมือนปูน
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ฉาบให้แน่นและก็แข็ง
พูดถึงงานวิจัยที่คุณหมอทำค่ะทำไมถึงต้องใช้ระยะเวลาถึง2ปีคะคุณหมอแนนซี่
ที่เราใช้ระยะเวลานานเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำงานวิจัยในระดับที่เรียกว่าน่าเชื่อถือที่สุดงานวิจัยที่หมอทำนะคะก็เป็นงานวิจัยชนิดที่เรียกว่า Randomized Double Blind Placebo Control Trial ค่ะเป็นระดับเดียวกับที่เราทำยาเลยค่ะน้องปั้นซึ่งเป็นการศึกษาวิจัยในคนจริงๆผู้เข้าวิจัยแต่ละท่านนะคะจะต้องทานทุกวันแล้วก็กลับมาเจอหมอทุก1สัปดาห์เพื่อที่จะให้ตรวจวัดผล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ คุณหมอทำงานวิจัยมาตลอด2ปีมีเหนื่อยหรือท้อบ้างไหมคะ
มีค่ะน้องปั้นเพราะว่างานวิจัยทำนานมากนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่ผ่านมาได้เนี่ย เป็นเพราะคำพูดคำพูดหนึ่งเลยของอาจารย์ที่รักนะคะนั่นก็คือคำว่าบนโลกใบนี้ไม่มีคนล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิก
อืม ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่หมอเหนื่อยและท้อพอนึกถึงคำนี้คำนี้ก็จะสามารถช่วยชีวิตหมอให้ก้าวข้ามผ่านไปได้ทุกครั้งเลย
ค่ะ อืม
การเรียนหมอว่ายากแล้ว แต่การที่จะทำงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อผู้คนนั้นอาจจะยากยิ่งกว่าค่ะ เบรกนี้เราได้ฟังที่มาของงานวิจัยชิ้นสำคัญของคนไทยกันไปแล้ว เบรกหน้าเรามาฟังกันค่ะ ว่าความสำเร็จนั้นกว่าจะได้มาต้องทำยังไง เบรกที่ผ่านมาคุณหมอแนนซี่ได้เล่าถึงงานวิจัยที่มีผลต่อผู้คนกันไปแล้ว เบรกนี้เรามาฟังการต่อยอดความสำเร็จที่ได้มากับเคล็ดลับการทำความฝันให้ถึงจุดหมายกันค่ะ
หลังจากที่คุณหมอทำวิจัยออกมาจนเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะคุณหมอคิดยังไงถึงนำผลงานชิ้นนี้ออกไปสู่สากลคะ
นะคะต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าในสมัยวัยเด็กเนี่ยตอนเรียนม.
อุดม
ปลายที่เตรียมอุดมนะคะก็ชอบไปอ่านหนังสือที่ศูนย์หนังสือจุฬา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเดินไปปุ๊บสะดุดชื่อหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ของคุณบัณฑิตอึ้งรังสี
ค่ะ อื
นะคะซึ่งตอนนั้นหมอก็ไปอ่านแล้วก็คือได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากเลยว่าเราอยากจะไปเวทีโลกสักครั้งอ่ะสักครั้งในชีวิตเรา
ม ค่ะ อืม
จะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เหมือนคุณบัณฑิตอึ้งรังสีให้ได้ตอนนั้นก็เลยไปเสิร์ชเจอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์แห่งสหภาพยุโรปนะคะซึ่งหมอก็เห็นปุ๊บอ่านปั๊บหมอก็เลยกดสมัครไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าคุณหมอพาชุดไทยชุดประจำชาติของเราไปด้วยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อต้องเรียกว่า เป็นแบบไอเดียเก๋ๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้เข้าแข่งขันมากถึง 622 ทีม จาก 42 ประเทศทั่วโลกนะคะเราก็อยากสร้างความประทับใจให้กรรมการรวมถึงเป็นที่จดจำได้ด้วยเพราะผู้เข้าสมัครเนี่ยเยอะเหลือเกินนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หมอก็เลยเอาชุดไทยซึ่งเป็นชุดประจำชาติของเราเนี่ยไปด้วย
อืม ค่ะ
นะ
แล้วผลการประกวดรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็พบว่าหมอได้มากถึง 6 เหรียญทอง
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็โอ้ดีใจมากเลย
คือเหรียญนี้ก็มีหลาย
จากหลายๆสถาบันใช่ค่ะมันเหมือนเป็นงานรวมของหลายๆ
รางวัลอ๋อเป็นสถาบัน
มหาลัยเราตอนนั้นก็เรียกว่าดีใจมากแล้วนั่งนี่แบบลอยละวันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วก็มีในช่วงของรอบบ่ายท้ายสุดของงาน
ค่ะ
รางวัลที่เขาประกาศเนี่ยจะเป็นรางวัล Woman Inventor Award ตอนที่เขาประกาศเนี่ยเขาประกาศว่า
ค่ะ
this award
ค่ะ
goes to แล้วก็บอกว่าเป็น Thailand แล้วชื่อที่ตามมาที่เขาประกาศเนี่ยเขาประกาศว่าเป็นชื่อเรา
ตึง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  ค่ะ
โอ้โหน้องปั้น
ฟ
มันเป็น moment ที่สุดยอด
ู
moment หนึ่งในชีวิตหมอเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจ รู้สึกภูมิใจด้วยพร้อมๆกันที่เราอะสามารถขึ้นมายืนเป็นที่หนึ่งของโลกทำตามความฝันได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ในความคิดเห็นของคุณหมอแนนซี่ค่ะคุณหมอคิดว่าอะไรที่ทำให้ผลงานของเราชนะใจกรรมการได้คะ
ก็คิดว่าเราทำการบ้านไปดีนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ของงานกับด้วยตัวเนื้องานผลงานของหมอเนี่ยค่อนข้างสอดรับกันทำให้เราน่าจะทำคะแนนได้ดีนะคะ
ค่ะ อืม
เริ่มจากการที่1ของเราเป็น สิ่งประดิษฐ์จริงนะคะ
ค่ะ
มีนวัตกรรมจริงนะคะ
อา
มีอนุสิทธิบัตร
จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราจะเอาชนะอะไรสักอย่างหรือคว้ารางวัลอะไรสักอย่างที่เราจะดู criteria ดูเขาเรียกว่าอะไรอะ
เกณฑ์การให้คะแนน
เกณฑ์ใช่ของเขาแล้วก็เตรียมไปให้ตรงกัน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะที่คุณหมอบอกว่างานวิจัยของคุณหมอมีการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้จริงนี้เป็นยังไงมายังไงคะคุณหมอ
ก็จากตัวงานวิจัยนะคะที่หมอนำไปนำเสนอที่เวทีโลก
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกลับมานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทำมา commercialize คือออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จริงนะคะ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้แบรนด์
ค่ะ
Dermofix
ค่ะ
Proline Complex Collagen ค่ะน้องปั้น
ค่ะหลังจากที่เราได้พัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้ววางขายแล้วมีผลตอบรับยังไงบ้างคะคุณหมอแนนซี่
ก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีนะคะ หมอก็รู้สึกภูมิใจ
ค่ะ
คนไข้ทานตัวผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเสริมเข้าไปคู่กันด้วยเนี่ยพบว่าได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น
ค่ะ
ได้ผลลัพธ์เยอะขึ้น
อืม
รวมถึงกลุ่มที่เขาฉีดพวกโบท็อกฟิลเลอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าผลลัพธ์ของตัวโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยอยู่นานขึ้นนะคะ
อืม
บางท่านเนี่ยสูงอายุนิดนึงหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะ
ลุกเดินได้
ไปเที่ยวกับลูกๆได้เล่นกับหลานได้
มีความสุขขึ้นค่ะ
มีความสุขมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอได้ยินแล้วรู้สึกดีใจ
คุณหมอคิดว่าเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จคืออะไรเหรอคะ
ถ้าเป็นเคล็ดลับที่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวหมอเองนะคะจะต้องไม่พ้น2คำนี้ก็คือคำว่า
ค่ะ
passion กับ determination ก็คือความรักหลงใหลในสิ่งที่เราทำแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง
อืม ค่ะ อืม อืม
นะคะเป็นสิ่งที่หมอใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กค่ะวิธีในการหา passion นะคะหมออยากจะแนะนำว่าให้เราดูว่าเรารักที่เราจะทำอะไรนะคะ
ค่ะ
เราทำอะไรได้ดีนะคะ
อืม
คนอื่นต้องมาจ่ายเงินจ้างเราทำสิ่งนี้
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งที่เราทำอันนี้มีประโยชน์ต่อตัวเองสังคมแล้วก็ประเทศชาติด้วยถ้าใครที่ครบทั้ง4องค์ประกอบนี้หมอว่ามาถูกทางแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะก็สิ่งแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือ passion ค่ะว่าเรารักอะไรอะไรที่เราทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวเองผู้อื่นสังคมแล้วก็ประเทศชาติใช่ไหมคะคุณหมอและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปจนถึงความสำเร็จของเรา
ถูกต้องค่ะน้องปั้นเหมือนที่เราให้สัมภาษณ์ไปตอนแรกนะคะ
ค่ะ
บนโลกใบนี้ไม่มีคนล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิกค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณหมอแล้วตอนนี้ค่ะคุณหมอมี project ต่อไปบ้างไหมคะหรือว่า plan ว่าจะทำอะไรใหม่ๆบ้างไหมคะคุณหมอ
คิดว่าก็จะทำเป็นคลินิก wellness นะคะ
อืม
รวมถึงอาจจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนำมาใช้ในทางด้านการแพทย์สุขภาพความงามเช่นเทคโนโลยีทางด้าน VR นะคะหรือว่า Virtual Reality ที่เหมือนเล่นเกมใส่แว่น
ค่ะคืออะไรเหรอ อืม อ๋อเคยเห็นอยู่ค่ะ
ของ เคยเห็นไหมคะแล้วก็เอามาส่วนใหญ่จะใช้ทางเกมตอนนี้แต่หมอคิดว่าอาจจะนำมาพัฒนาในการ
ค่ะ
learning ทางด้านการแพทย์ให้มากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะเรียนรู้เรื่องการผ่าตัดคนหนึ่งคนได้สำเร็จเนี่ย
อ๋ออืมค่ะ ค่ะ อืม
ดูแล้วดูอีกไม่รู้กี่ชั่วโมงนะคะถ้ามีเทคโนโลยีนี้ช่วยนะคะ
อืม
ให้เราหัดทำได้จริงในโลกเสมือนจริงนะคะ undo redo ได้
ค่ะ อืม
practice ฝึกฝนได้อย่างคล่องแคล่วก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเรียนรู้ตรงนี้ได้มากเลยค่ะน้องปั้น
อืม อืมก็คือนอกจากที่เราจะช่วยคนไข้แล้วในอีกขั้นหนึ่งของคุณหมอก็คือจะไปพัฒนาเรื่องของการสอนแล้วก็ส่งต่อเรื่องของความรู้ให้กับคนรุ่นต่อไปด้วย
ใช่ค่ะน้องปั้น
ใช่ไหมคะอืมมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะคุณหมอแนนซี่ขอให้คุณหมอช่วยฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือว่านักวิจัยต่างๆที่กำลังคิดค้นวิเคราะห์วิจัยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆหน่อยค่ะ
ค่ะน้องปั้น หมอก็อยากจะฝากถึงนักวิจัยทุกๆคนนะคะรวมถึงทุกคนที่กำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่รวมถึงทุกๆคนที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะว่า ความพยายามมันไม่มีเสียงแต่ท้ายที่สุดความสำเร็จและผลลัพธ์จะพูดแทนเราทุกอย่างค่ะ รวมถึงประโยคทองที่พาหมอก้าวข้ามทุกสถานการณ์ในชีวิตมาได้นะคะบนโลกใบนี้ไม่มีคนล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิกค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแนนซี่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะให้แนวคิดแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองทั้งกับป้าแล้วก็คุณผู้ชมฟังค่ะหวังว่าทุกคนจะได้ทั้งแรงบันดาลใจแนวคิดแล้วก็กำลังใจต่างๆกลับไปนะคะวันนี้ปั้นรบกวนคุณหมอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีค่ะน้องปั้น
ขอบคุณนะคะ น่าเสียดายนะคะ ที่ตอนนี้รายการของเราก็ดำเนินมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ปันเองก็ยังไม่อยากให้รายการจบเลยนะคะ หวังว่ารายการของเราเนี่ยจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่ทีมงานทุกคนตั้งใจผลิตขึ้นมา และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ารายการนี้จะสามารถส่งต่อแรงฝันของแขกรับเชิญที่เขาเหล่านั้นพยายามทำจนสำเร็จ จนชื่อของคนไทยเป็นที่จดจำไปทั่วโลกค่ะสำหรับใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ทางช่องรายการไทยสปิริตค่ะ อย่าลืมนะคะ คนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ